กาฟิล โก้ นี่ สุดแค่นี้แล้วนะครับไฟ
ที่นี่สถานีแม่กลอง ที่นี่สถานีแม่
สวัสดีครับกาฟิล ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ สถานสถานีรถไฟแม่กลอง ตลาดร่มหุบ เนี่ยเออเนี่ยเมื่อกี้รถไฟไปแล้ว เราถ่ายแทบไม่ทันนะเพราะคนเยอะมากเลยวันนี้ดูสิ โอ้ยโอ้โหคนเยอะมากเลย ไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้วกันเนี้ย นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูของกินทางด้านนู้นหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปทางนู้น โอเค บรรยากาศประชากรนะครับ ตรงนู้นครับ แล้วก็ของขาย เพราะดูจากข้างในแล้วเราไม่น่าจะเข้าไปนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริง ของขายก็ประมาณนี้ครับ เอาคร่าวๆกัน รถข้างนอกก็ติดอยู่นะ ไม่ไหวจริงๆ เมื่อกี้เราไปตลาดร่มหุบแล้วใช่ไหมปากซิดแล้วนู่นเราจะไปกินน้ำรีวิวร้านน้ำนู้นนะ นู่น น่าจะอร่อยเดี๋ยวรอข้ามถนนแป๊บครับรถเยอะ แบรนด์นี้เรายังไม่เคยกินนะครับ ว้าวครับฟิล ฟิลครับ